คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทางคลื่น FM 95.75 MHz
ร่วมผลิตรายการโดย สวท.เพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์
ครับกับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็กลับมาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะฮะวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีก็เป็นหน้าที่ของหมอกฎหมายทนายชาวบ้าน
ครับ
นะครับ
วันนี้ 16 สิงหา 2555 เป็นไงครับ
ครับ ครับ
ได้ลุ้นไหมครับ ได้ลุ้นไหมครับ
<laughs> ไอ้ที่ว่าลุ้นๆนี่คืออะไรครับ
ไม่รู้อะเหรียญทองโอลิมปิกแล้วก็ลุ้นกันไปแล้ววันนี้ 16 กันทุกๆคนผมก็มั่นใจว่าทุกคนเมื่อสักชั่วโมงที่แล้วบางคนก็ได้เฮ
เอานั่นแล้ว ครับ ครับ
บางคนก็ได้เศร้า
ผมมาเศร้าไปแล้ว
นะครับ อ๋อเศร้าไปแล้วใช่ไหมครับ
แล้ว นะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ได้ครับวันนี้ผม
ครับ
กมลชัยเกษตรพูนสุขนะครับก็เคยมาจัดรายการที่นี่แต่ก็
ฮะ ครับ
พักไว้ชั่วระยะหนึ่ง
โดนไอ้นั่นป่ะพัก
อ๋อไม่โดนครับไม่โดนครับไม่โดนกกต.ไม่โดนกกต.
นะฮะ
แต่ว่าโดนผบ.ทบ.ที่บ้านบอกว่าพักไว้ก่อนแล้วกัน
พักไว้ก่อนนะอ๋อนะฮะ
เพราะว่ามีภารกิจในการ เลี้ยงลูก
ดูแลลูกนะฮะ
ดูแลลูก
กับ
วันนี้ก็มาเป็นมวยแทนนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีทนายพุฒิธรคงถาวรนะครับมาเป็นผู้จัดรายการนะครับแต่เนื่องจากในขณะนี้
มวยแทนนะครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
ท่านมีภารกิจ
มีภารกิจ
ในเรื่องการเลือกตั้ง วันนั้นเนี่ยก็เว้นวรรคไว้ชั่วครู่
ครับครับ
นะครับ
ส่วนผมก็ยังมารับหน้าที่อยู่นะฮะทนายสุริยนต์ยุวภูมินะฮะ
ครับผม
ก็ไม่ได้มีภารกิจอะไรนะฮะ
<laughs> ไม่โดนผบ.ทบ.ที่บ้าน สั่ง
ก็มีบ้างนะ
มีบ้าง
<laughs>
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ
แต่ ก็ ปลีกเวลาได้นะฮะยังพอ
ครับ ก็อย่างท่านสุริยนต์
โตแล้วลูกโตแล้ว
โตแล้วไอ้ผมยังลูกอ่อนอยู่ก็ผบ.ทบ.ที่บ้านก็กำชับเป็นพิเศษไม่อย่างนั้นยุ่ง
ครับ นะฮะ ก็ แม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะทาง
ครับ เป็นไงครับโอลิมปิก
งาน
ได้ดูไหมครับ
ดูแล้วถ้าดีว่าโชคดีว่าไม่ได้ดูนะ
ผมก็ไม่ได้ดูเพราะที่บ้าน
ถ้า
มีกล่องแล้วมันจอมันดำไม่รู้ว่านโยบายของประเทศไทยทำไม ทำอย่างนี้ได้ยังไงผมรู้สึกน้อยใจนะโอ้โห
อืม ครับ
ต่างชาติเขาได้ดูกันกีฬาโอลิมปิกนะครับนานๆได้ดูกันทีแต่ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ประสานงาน กันยังไงก็ไม่รู้
เป็นยังไง นะฮะ
ถึง
มีดำมั่งมี
ดำมั่งได้ดูบ้างอะไรบ้างนะเลยตัดสินใจเอาไม่เป็นไรเราทำบุญมาน้อย
ภาพมั่งอะไรมั่งนะ <laughs> โชคดีว่าผมมีสองจาน
มีสองจานเลยครับ
มีสองจานแต่ว่าก็โชคดีที่ไม่ได้ดูถ้าได้ดูนี่อาจจะหัวเสียมากกว่านี้นะฮะ
อาจจะเสียความรู้สึกมากกว่านี้
เออแต่มันดูทีหลัง
ครับ
ก็ดูแล้วว่าเราก็น่าจะได้นะเราก็น่าชนะนะ
จริงๆแล้วเรื่
อืม
องมวยนะครับ
ครับ
เท่าที่ผมได้ดูเทปหลังจากที่ผลการแข่งขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า ครับ
ท่านทนายสุริยนต์
ครับ
ผมก็มองว่า ชั้นเชิงมวยของเราเนี่ยไม่แพ้ของชาติจีน
อืมอืม อ่า
นะครับแต่ว่าด้วยเหตุผลคนใดยังไงก็แล้วแต่ไอบ้งไอบ้าอะไรนะผมก็ไม่รู้จัก
อ่า <laughs> อยากฮะ
นะครับ แล้วก็ประธานไอบ้าเป็นใครผมก็ไม่รู้จัก
อยากเออ
แต่ผมรู้ว่า
ครับ
มัน
นะฮะ
ท่านแก้วเนี่ย ท่านผู้หมวดแก้วเนี่ยน่าจะรู้ดีว่าประธานไอบ้ากับคู่ชกเขาคือใครนะครับ
นะ นะ <laughs> เออ นี่ผมสงสารหลินปิงมากเลยนะ
หลินปิงโอ้
<laughs> โอ้โดนยำเละ
ยุ่งเลยนะเนี่ย
เออนะฮะ
ไม่เป็นไรหลินปิงยังไงเขาก็ยังเป็น
เออ ครับ เมื่อ2-3 ปีที่แล้วนี่เป็นพระเอกเลยนะ
พระเอก
<laughs> ตอนนี้แย่เลย
แย่แย่
นะฮะก็ไม่ว่ากันนะฮะ
อย่าเรื่องนู้นเรื่องนี้มาผสมกันให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็
อ่า ครับ ครับ เออ
ไม่เป็นไร
เออ
ปีหน้าเราก็
ว่ากันใหม่
ว่ากันใหม่
ปีอีก4 ปีอีก 4 ปี
รอบอีก 4 ปี รอบหน้าเราค่อยว่ากันนะครับรอบหน้าเรา
ครับ ครับ
ต้องให้ คนไทยคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นประธานไอบ้า
ครับ <laughs> นะ
<laughs> รับรองครับเหรียญทองไม่หนีไปจากประเทศไทยแน่นอน
นะ นะ เราต้อง
ร่วมกันผลักดันตรงนี้ก่อน
ผลักดัน
ถ้าผลักดันตรงนี้สำเร็จนะครับเป็นประธานก็ได้เป็นกรรมการอยู่นั้นก็ได้
ครับ ครับ อืมอืม นะฮะ
นะครับเราจะได้
เราต้องมี power หน่อยอืม
รับรองว่ามวยชกทุกรุ่น <laughs> ต้อง
ไม่จริงๆผมก็ไม่ภูมิใจนะถ้าได้อย่างนั้นนะ จริงๆถ้าแก้วไม่แพ้นี่ไม่ดังนะ
ไม่ดังไม่ดังไม่ดัง
นี่ ไม่ดังกว่าธนะอีกนะเนี่ย
แก้วแพ้ดีแล้วแต่เป็นขวัญใจ
อ่า นะ ครับ
ของคนทั่วโลก
อ่า
นะครับ
นะฮะ
แต่ผู้ที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก
ครับ
คราวนี้
ฮะ
เขาอาจจะเป็น ไม่อาจจะไม่ใช่ขวัญใจก็ได้นะครับเพราะนั้น
เออนะฮะ
เราอย่าไป ยึดติดปล่อยวางไปเลยนะครับไม่เป็นไร
ปล่อยวางนะฮะ อ้าว มีสายจากท่านผู้ฟัง
มี
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางผมเพิ่งโทรมา
ไม่รู้จะคุยเรื่องโอลิมปิกหรือคุยเรื่องอะไรนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีสวัสดีสวัสดีทนาย
ครับ
คุณ
อ๋อ
ครับ
ทนายทั้งสอง
ครับผม
ครับ
พูดเรื่องมวยเราพูดเมื่อกี้เห็นพูดเรื่องมวยอยู่
ครับ
อ๋อฮะเป็นไงครับ
เรายังไม่เคยมองกันเลยนะ
ครับว่า
ที่ทางสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยอะ
ครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์ที่ลอนดอนเลยนะ
ครับ
ว่า
ว่าเราอะ
ไอ้5 นาทีป่ะ
ยื่น 5 นาทีไม่ทัน
<laughs> นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
เราไม่รู้ว่า
เออ
เพราะปกติมัน 30รอบแรกถึงรอบรองแต่รอบชิงนี่5
ครับ ฮะ
นาทีถามว่าคุณเป็นนายเป็นสมาคมมวยสมัครเล่นนะ
อ่า
แล้วคุณไม่รู้กติกาคุณเป็นได้ยังไง
นี่เนี่ยตรงนี้แหละที่ผิดพลาดอยู่
ถูกไหม
ครับจริง
ไม่ใช่ผิดพลาดเลยมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าผิดพลาดด้วย
ฮะ ฮะ
ใช่ไหม
น่า
แล้ว
ผมก็มองอย่างนั้นแหละ
การยื่นประท้วงเนี่ยต้องมีเงินค้ำประกัน500 ปอนด์
อืม
ก็ตกประมาณ 25,000 บาทประมาณนั้น
ครับ
ถามว่าไอ้เงินก้อนเนี้ยที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมีเงินให้ไปแล้วด้วย
ครับ อืม
เพื่อว่าเป็นการประท้วงรายบุคคลก็ต้องมีเงินค้ำประกัน
อ๋อ อืม
อีกเงินก้อนเนี้ยข่าววงในบอกว่าหาไม่ทัน
ครับ หาไม่ทัน <laughs> เข้าวงใน
ที่ยื่นประท้วงไม่ทันเพราะว่าหาเงิน 25,000 บาทไปวางไม่ทัน
<laughs> จริงๆโทรกลิ้งมาหน่อยก็ได้
แล้วเงินมันไปไหน
อ๋อเอาจริงๆแล้วคือ5 นาทีเนี่ยเราทำทันถูกต้องไหมครับแต่ว่า
ฮะ
ไม่
ไอ้เงิน500 ปอนด์เนี่ยหาไม่ทัน
ไม่เขาบอกว่าไม่ทันด้วย5 นาทีเนี่ย
อ๋อไม่ทันด้วยตั้งแต่
ไม่ทันด้วย
คือแล้วกลับมาอ้างว่าเพิ่งรู้ว่า5 นาทีเนี่ยอ้างไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อย่างคุณทนายบอกอ้างไม่รู้กฎหมายนี่ไม่ได้แล้วคุณเรียนกฎหมายมาแล้วบอกไม่รู้กฎหมายไม่ได้ถูกปะ
ประชาชนจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายเพื่อพ้นความรับผิดก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้แต่นี่มา
ถึงไม่ได้เรียนมาก็ต้องบอกว่ารู้
ก็ต้องบอกว่ารู้
แต่นี่เป็นคนทำทีมเป็นอยู่ในสมาคมมวยแล้วมาอ้างว่าเพิ่งรู้ว่า5
ครับ
นาที
อืม
ผมว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างเลยอ่ะ
ครับตรงนี้ผิดพลาด
ใช่ไหม
อืม
เรามามองว่าความตกต่ำของกีฬาบ้านเรามีไหม16 ปีมาแล้วได้เหรียญทองตลอด
อืม ครับ
กี่หนมาแล้วใช่ไหมตั้งไหนแล้วต้ามาเรื่อยๆมา
แห่งความหลัง
พอมาปีนี้เราพลาดเหรียญทอง
ครับ
แล้วมวยเราก็ไปได้แค่3 รุ่น
อ่า
ถูกไหมเราเคยไปถึง 5ถูกไหม
ใช่ ครับผม
เราถึงมันต้องมีคัดเนี่ยมวยไม่ใช่ว่าเราจะส่งไปได้เลยต้องมีคัด
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหม
ฮะ
และอย่างนักกีฬาที่ไปแล้วไม่มีความหวังอะเราเสียงบประมาณกันไปอะ
อืม
ถูกไหม
หาประสบการณ์ครับอืมไปหาประสบการณ์
มันมองแล้ว ผมว่า มันอาจจะผมมองแล้วว่ามันน่าจะไปเกี่ยวพันกับระบบการเมืองด้วย
อืม
เพราะว่ากระทรวงกีฬาและการท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
การสนับสนุนถูกไหม
ฮะ
แต่เห็นข่าวแว่วๆจะมีการทวงย้ายพรรคทูนทวงไอ้กระทรวงนี้กระทรวงนั้นกันอยู่ถ้าเปลี่ยนครม.
คืนใช่ไหม <laughs> อะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรครับคุณมดถ้าในคราวต่อไปนะครับผมว่าต้องเชิญคุณมดเข้าไปเป็นร่วม
นี่ผมจะบอกว่าถ้าจ้าง ผมสองคนเนี่ยนะไปเป็นทนายประจำของสมาคม
กรรม มวยสมัครเล่น
ไอ้5 นาทีนี่เรารู้
เรารู้แน่นอนเรา
นะ
ก็ยังว่าทำไมไม่บอกมาบอกว่าเราไม่รู้ผมฟังสัมภาษณ์ด้วยนะผมฟังสัมภาษณ์ด้วย
ครับ
ครับ
คือเราก็เพิ่งรู้อะไรเงี้ยพูดทำนองนั้นมันไม่ใช่มันต้องรู้ก่อนที่จะไปแข่งด้วยมันต้องรู้กฎระเบียบถูกไหมถ้าเล่นกีฬาแล้วไม่รู้กฎระเบียบจะเล่นได้ไง
อืม ต้องศึกษาระเบียบเขา อืม ใช่
จะมาอ้างกัน
โทษนักมวยไม่ได้ต้องโทษผู้ควบคุม
โทษนักมวยไม่ได้แต่เขาทำได้ดีที่สุดแล้ว
อืม ที่สุดแล้วใช่
คือจริงๆแล้วในมวยสมัครเล่นมันมีมานาน
อืม
เคยดูไหมสมัยสหรัฐเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ปีไหนครับ
สหรัฐก็ชิงเกือบทุกรุ่น
ไม่ทัน ยังเกิดไม่ทันครับคุณมด
เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ
เออ
เกาหลีก็ชิงทุกรุ่น
ครับ
อืม
นะมันมีมานานวงการมวยมันมีมานาน
ครับ
ใครเป็นใคร บ้านเราก็มีสมัยก่อนก็มี
อืม
ถึงสมัยที่ให้ใบมีใบคะแนนให้ถึงขนาดเปลี่ยนใบให้คะแนนก็มี
ครับ
อืมอ๋อใช่ใช่เคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ไหมมันมี ใช่ไหมใครเป็นเจ้าภาพ
อืมอืม ครับ
แล้วทีนี้ไอ้บ้าประธานไอ้บ้าเป็นใครอ่ะ ใช่ไหมมีการล็อกกันไว้แล้วด้วยหรือเปล่า
ผมก็เพิ่งเห็นวันซื้อเนี่ยอ้าวเอ๊ะนี่หน้าตา
มันใกล้เคียงกันเลยอะ ไม่เป็นไรคุณมดเรื่องโอลิมปิกกับผมว่านะครับเรื่องมวยเรื่องอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายอะนะครับมันอยู่ที่คน
<laughs> เออ อืม อืม
คุณมด
แต่ ว่าที่ร้อยตรีแก้วเนี่ย
ครับ
อ่าแหมเรียก
ยอมรับมาได้ใจคนทั้งประเทศ
อ่าทั้งโลกเลยครับ
แน่นอนได้
เรา
ทั้งโลกทั้งโลก
ผมมองทั้งโลก
ได้ทั้งโลก
อ่า ฮะ
นะแต่เราก็ยังก็ต้องชื่นชม
ครับ
อีกสองท่านที่ยังได้คว้าเหรียญมา
อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหมอย่างน้องเมย์นี่ก็ดังแบดมินตัน
อ่า
ครับ
ถูกไหม
ผมเป็นคน
คืออายุเอาเท่านี้เขาต่อสู้ได้ถึงขนาดนี้
ครับ โอ้สุดยอด
คือการพัฒนาของเรามันไปได้เรื่อยๆใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าไอ้อย่างนักกีฬาที่ไปแข่งแล้วไม่มีความหวังแล้วดันไปทำเสียงดังให้เทควันโดเขานอนไม่หลับนี่ดิ
ครับ อืม
<laughs> มันน่าเทกบาล
<laughs> โอเค
ใช่ไหม
อ่า
พอสมควรคุณมด
ดันไปคุ ยโทรศัพท์กับแม่ ใช่ไหมแล้วเขาไม่ได้นอนเช้าเขาแข่งเนี่ยมันน่าเคกบาลนะ
เออ เออ เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มันน่ามีวุฒิภาวะที่จะรู้มั่ง
ครับ
เดี๋ยวผมต้องเป็น
เพราะตัวเองไปก็ไม่ได้มีหวังเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบ้านเราเนี่ยลงไปกีฬาเนี่ย
เออ
ครับ
ครับ
มันอย่างน้อยๆเรามองดูแล้วสรีระของเราเนี่ยมันก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
อืมก็
เราไม่ได้โทษว่าเราไม่เก่ง
ถือว่าเอาไปหาประสบการณ์
ไปหาประสบการณ์คืออย่างของเราเนี่ยอย่างระยะสั้นเนี่ยอย่าง100
เนาะ อ่า นะฮะ
เมตรเนี่ยเราวิ่งต่ำ10นักกีฬาเมืองไทยยังไม่เคยมีใครทำได้
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ครับ
ถูกไหมต่ำ10 วิเนี่ยไม่มี
ไอ้กระหังคนนั้นทำได้ไหม
ไอ้ที่
ใช่ไหมมีแต่
ไปขึ้นย่อง
4 คูณ 100
เออ
ลูกสาว
เราต่ำ 40เนี่ยมี
เออ เออ
ใช่ไหมต่ำ40 วินี่มีก็39 อะไรเงี้ยโอเคมันแบบสถิติมันก็คือไปได้แค่รอบคัดเลือกครับพูดกันง่ายๆใช่ไหม
ครับอืม นะ ครับ
เข้า
อ้าว
รอบตัดเชือกมันก็ยังลำบากสถิติของเรามันไม่ถึงนะก็ว่าไปก็ช่วยพัฒนาไปเชียร์กันไป
ก็ ว่ากันไปอะนะฮะ นะฮะ อ่า ครับ ครับเราต้องเชียร์ฮะ
แต่ภาครั
เราคนไทยต้องเชียร์
ฐควรจะให้ความสำคัญมากยิ่งกว่านี้
ครับ ครับครับ
ผมจำได้นะปีที่พะเยาได้เหรียญทองแดงครั้งแรกพะเยาพุนธรัตน์
ครับ
ครับ
นะที่ไหนมอนทรีออล
ผมเรียนมัธยมอยู่
แห่กันมาจากดอนเมืองเลยนะ
ครับครับ
คุณดำรงพุทธานี่แหละเป็นพิธีกรถ่ายทอดผมจำได้ผมดู
อืม
เรารักพะเยาเรารักพะเยาเรารักพะเยาตอนหลังพะเยาต้องมาต่อยมวยไทยหากินน่ะ
อืม ครับ อืม
ก่อนจะมาเล่นการเมืองอ่ะคิดดูดิ
จะเล่นการเมืองอ่าใช่
ที่ตอนนั้นน่ะรักกันน่าดู
ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ใช่ไหมแป๊บเดียวคือต้องรักกันให้ตลอดสนับสนุนช่วยเหลือกันให้ตลอด
ครับอืม ฮะ
ผมจำได้เลยรักพะเยารักพะเยาอู้รักกันน่าดูเลยพะเยาได้เหรียญทองแดงเหรียญแรกของประเทศไทย
อืม ครับ
จากโอลิมปิก
นะ
ตอนหลังพะเยาต้องมาต่อยมวยไทยหากินนะมันเงินหมด
นะฮะ
ครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ คืออย่างนี้ฮะทนายปอผมมองว่าเรื่องอย่างเงี้ยก็ต้องช่วยๆกันนะฮะต้องช่วยๆกัน
จริงๆทุกฝ่ายทุกหน่วยงานแม้กระทั่งชาวบ้านทุกๆท่านเนี่ยนะครับก็ควรที่จะร่วมกันผลักดันเรื่องกีฬาอะไรต่างๆนะครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อืม มีคนคุยกับผมนะผมเป็นนักกีฬาแบดมินตัน
ครับ ครับ
นะฮะแล้วผมเชียร์
ครับ
อย่างน้องเมย์เนี่ยโอ้โหสุดยอดผมถือว่าสุดยอดแล้วทำให้วงการเนี่ยมันกระเตื้องนะฮะ
ครับ
ที่คอร์ตที่ผมเล่นอยู่นี้นะมีเด็กๆมาสมัครเรียน
อื
อ่า
ม
ทำให้มันกระเตื้องขึ้น
แสดงว่าน้องเมย์คนเนี้ย
ฮะ ครับ
เป็นเหมือนคนต้นแบบ
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอ่า
นะครับเพื่อให้เยาวชนหรือว่าคนที่สนใจเนี่ยกลับมาหันมาเล่นกีฬา
ครับ อ่าใช่เพราะฉะนั้นต้องสนับสนุนตลอดไป
ครับ
ไม่ใช่แบบที่คุณมดพูดเมื่อกี้
ครับ จุดที่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ
อ่า ครับ
คุณสุริยนต์
ฮะ
ฟุตบอลเยาวชน
ครับ
นะครับของประเทศไทยเนี่ยถ้าไปแข่งในแถบอาเซียนนะครับ
อืม
ได้รับชัยชนะ
ครับ
นะครับไม่ติดที่1ที่2ที่3ได้แน่
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ใจผมเนี่ยตั้งสมมติฐานว่าทำไม
อ่า พอโตหน่อย
นักกีฬาเยาวชนเหล่านี้นะครับอายุ17
<laughs> เออ
18 15 16เนี่ย
เออเออ
นะครับ ทำไมเราไม่สนับสนุน
ให้ต่อเนื่อง
ให้ต่อเนื่องไปเป็นนักกีฬาทีมชาติหรือว่าแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น
อืม ครับ อ่า
กลับไปมีการ คัดเลือกกันใหม่
ครับ
นะครับได้ คนที่เข้ามาร่วมทีม
อืม
บางครั้งการเล่นอย่างกีฬาฟุตบอลเนี่ยต้องเล่นกันเป็นทีม
มันต้อง ต้องเล่นเข้าขากัน
เข้าขากันนะครับ
อืม อ่า
ตรงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าคนที่ดูแลในเรื่องดังกล่าวเนี่ยเขามีมุมมอง
ครับ อืม ครับอืม
ยังไง นะครับ
คือมีคนคุยกับผมแบบนี้
ครับ
ว่าอย่างนักกีฬาบางคนที่ไม่ได้ รับเหรียญเนี่ยอย่างอันน้องเมย์อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะฮะเขาอาจจะไม่ได้รางวัลอย่างเหมือนคนที่ได้เหรียญ
ครับ
ถูกไหมครับแต่ทำไมพอเปรียบเทียบกับ ต้องการจะช่วยใครสักคนเนี่ยเปิดบัญชี
ครับ ครับ
อ่ะช่วยต้องการจะช่วยบุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเปิดบัญชีให้ชาวบ้านโอนเงินเข้าไป
อ๋อ ครับ
ถูกไหมฮะมีคนคุยกับผมว่าทำไมไม่มีใครคิดที่จะเปิดบัญชี แล้วว่าเออผมมี200อ่ะผมอยากจะให้น้องเมย์อ่ะ
อืม ให้เป็นกำลังใจ
อ่าใช่
อ๋อ
อ่า
เรามาเปิดกันใน
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออเนี่ยมีคนคุยกับผมแบบนี้บอกเออ
<laughs> ใช่เหมือนน้ำท่วม
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้นใช่ใช่
นะครับเปิดน้ำท่วมใครมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ อ่า ครับ ฮะ
โอนมาบัญชีหมายเลข1
ใช่
2 3
ใช่ ผมไม่มีเงินขนาด10 ล้านเอาไปมอบให้อย่างเงี้ยอ่ะแต่ผมมี200อ่ะอ่าไม่ก็อย่างเงี้ยอ่า
แหม <laughs> ผมก็อยากจะให้กำลังใจนะครับมันก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะครับ
นะฮะ ครับ อ่า อ่า นี่มีคนคุยกับผมแบบนี้นะอ่า
เพราะนั้นเนี่ย
ครับ
นักกีฬาที่ ไม่มีเหรียญกลับมา
อ่าครับ
ให้ได้ชื่นชมนะครับ
อ่า
ถ้าสมมติได้ฟังรายการของเรา
ครับ
นะครับ
อืม
เราพร้อม ที่จะเป็นตัวแทน
อ่ะ <laughs> นะฮะ
<laughs> ผมประเดิมไปก่อนเลย <laughs> เออ
เออเออใช่ไหมคือเราอย่างนี้ให้เวลาตรงนี้มากนิดมากหน่อยเพราะว่า4
ครับ
ปีมีครั้งหนึ่งนะฮะเราก็อยากจะเล่าสู่กันฟัง
ใช่
อ่ะทีนี้มาเข้า
มัน ข้อกฎหมาย
เข้าเรื่องของเรา
ข้อกฎหมายที่บางครั้งบางคนก็มองว่ายาก
อ่า ครับ
บางคนก็บอกว่าโอ้เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเป็นเรื่อง
อ่า อ่า
ศรีธนญชัยบ้าง
<laughs> เออเออ
ผมฟัง ชาวบ้านหลายๆท่านนะครับคุณสุริยนต์เขาก็บอกในทำนองว่าโอ้นักกฎหมายหรือว่าทนายความเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มักจะใช้กฎหมายไปในทางที่
อืม คบไม่ได้ไหมอย่างนี้ไหม <laughs> อย่างนี้ไหม
ไม่ คบไม่ได้บ้าง
เออ
ใช้กฎหมายไปในทำนอง
ครับ เออ
เข้าข้างตัวเองบ้าง
ครับ
พวกพ้องตัวเองบ้าง
อืม
บางที ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
ก็ไปโทษกฎหมายว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าทุกๆคนนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ได้ศึกษาหรือว่าได้
อืม
เรียนรู้ในข้อกฎหมายเนี่ยผมมั่นใจว่า
อืม
กฎหมายนั้นไม่ยาก
ครับ
และเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
แล้วเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติที่สุด
<laughs> จริงๆเรามาพูดให้ท่านผู้ฟังฟังแบบเนี้ย
ครับ
นะฮะ ใช้ตัวอย่างใช้ คำพูดที่
ง่ายๆครับ
ท่านเข้าใจได้ นะฮะ